รู้สึกเหมือนว่าเกมแนวนี้เนี่ยจะครองใจครองตลาดของใครหลายๆคนกันไปแล้วนะครับ อย่างเกมแนว Genshin Impact Tower of Fantasy หรือแม้กระทั่ง Wuthering Waves นั่นเองนะครับผม และก็ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันมาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็คือเกมอย่าง Neverness to Everness นั่นเองนะครับ ที่ทั้งปล่อย gameplay ออกมาให้เรารับชมกัน หรือแม้กระทั่ง teaser เนี่ยก็มาครบหมดเลยนะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของ gameplay ที่ตัวเกมเนี่ยปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ยานพาหนะเอยหรือแม้กระทั่งเดินชมฉากสภาพอากาศ อะไรพวกนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเกมแนวนี้อยู่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผม ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆกับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ ไปเริ่มกันที่ในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบตัวละครนั่นเอง ซึ่งตัวละครเนี่ยเขาก็เผยออกมาแล้วนะครับว่าสามารถใส่ได้สูงสุดเนี่ยถึง 4 ตัวละครด้วยกันนะครับผม แล้วตัวละครเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบธาตุด้วยนะครับ ลองดูจากทาง UI ด้านขวามือได้เลยนะครับผมเนี่ยจะมีธาตุที่เป็นวงๆสีๆอยู่ตรงข้างๆกับตัวรูปตัวละครนั่นแหละครับ จะมีสีฟ้า สีเขียว สีแดงอะไรพวกเนี้ยโผล่ขึ้นมาด้วยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละธาตุเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความสามารถยังไงกันบ้างนะครับ ยังไม่ได้เผยอะไรมากขนาดนั้นนะ แต่เห็นแค่สัญลักษณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเป็นธาตุอะไรไม่ว่าจะเป็นไฟเอ่ยน้ำแข็งลมอะไรพวกนี้แหละครับ เพราะว่าทางฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับ TOF ใช่ไหมอาจจะมีการ combo ธาตุเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะครับผมอย่างเช่น 3 ตัวละครหลักต้องเป็นธาตุเดียวกันอย่างเงี้ยจะได้ combo ได้ถูกต้องอะไรประมาณนั้น หรือถ้าเกิดว่าเขาจะเปลี่ยนแนวรูปแบบของตัวละครไปเลยเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าเรื่องรูปแบบตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าในส่วนของ gameplay นี้เนี่ยตัวละครจะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีตัวโลลิเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าในแนวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีตัวละครผู้ชายเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะมีโผล่ขึ้นมาบ้างสัก 3-4 ตัวละครนะครับนี่ก็เยอะสุดแล้วนะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีตัวละครผู้หญิงเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมและเรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชื่นชอบมากๆกับเกมแนวนี้เลยนะก็คือการ interact สิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเอ่ยร้านซักผ้าหรือแม้กระทั่งพวกการซื้อของต่างๆในเกมเนี่ยสามารถทำได้ด้วยมวลวงจรชีวิตทั้งหมดในเกมเลยนะครับผมในโลกของเกมเลยนะอันนี้คือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่ใช่ว่าเราเดินซ้ายทีแล้วก็เป็นคล้ายๆรูปแปะโชว์เฉยๆนะครับผมเป็นกราฟิก Photoshop อะไรอย่างเงี้ยเราเดินเข้าไปไม่ได้นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้แทบจะทั้งหมดในเมืองเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านขายของอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีทางเข้าให้เราเข้านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกำแพงมืดๆอย่างเงี้ยครับมันไม่สามารถที่จะเปิดแล้วเดินเข้าไปได้นะครับผมทีนี้เนี่ยเราจะไปพูดในเรื่องของการต่อสู้กันบ้างดีกว่านะครับรูปแบบการต่อสู้เนี่ยก็จะแปลกตาไปสักนิดนึงนะสมมุติว่าเราเจอบอสหรือว่าเจอ monster ต่างๆนะครับผม ตัวเมืองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับมืดสนิทเลยนะเหมือนตอนกลางคืนเลยนะครับแล้วก็จะมีแสงนำทางให้เราเนี่ยไปเจอกับบอสด้วยนะครับเป็นแสงสีแดงๆนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ารูปแบบนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีแค่เฉพาะด่านบอสบางฉากเท่านั้นนะครับผมและรูปแบบการต่อสู้ของบอสเนี่ยก็จะดูแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบว่าวงกตนะครับผมให้เราเข้าไปข้างในอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกตัวกิ๊กกี้อย่างพวก monster ออกมาให้เราได้สู้กันบ้างนะครับทีนี้เนี่ยตัวเกมก็จะชูรูปแบบการต่อสู้และว่าเขาเริ่มสู้กันยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสลับตัวละครขึ้นมา combo โจมตีด้วยนะครับผมอย่างเช่นพวกตัวละครบางตัวอย่างเงี้ยแล้วก็รูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็เรื่อง skill เนี่ยรู้สึกว่าจะกดได้แค่2 skill เท่านั้นนะครับก็คือการโจมตีธรรมดา1 skill นะครับผมแล้วก็มี skill ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก1 skill เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าตัว combo เนี่ยจะมี combo อะไรเพิ่มเติมมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าในส่วนของ gameplay เนี่ยโชว์แค่ตัวละครอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับก็เลยยังไม่สามารถรู้ตรงนี้ได้นะแล้วในส่วนของการไปเจอกับบอสเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะดูอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับกว่าจะเดินไปเจอฉากแต่ละทีนึงนี่คือแบบโอ้โหหลายฉากมากๆเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นการทำเกมที่ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับในช่วงของการเจอบอสเนี่ยมันจะมีเรื่องของ story อะไรพวกนี้มาให้เราได้ดูกันด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเจอบอสปุ๊บแล้วก็ฟันๆแล้วก็ตายเลยจบอะไรประมาณนั้นไม่ใช่แนวนั้นนะครับผมก็จะมีแบบทำไมถึงมีบอสตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจะมีอะไรพวกนี้โผล่มาให้เราได้เห็นกันด้วยนะหลังจากสู้กับบอสเสร็จนะครับตัวเกมก็จะโชว์สิ่งใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมาให้เราได้รับชมกันนะครับก็คือในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะนั่นเองนะครับซึ่งในเกมอย่าง Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถขับขี่ได้ใช่ไหมครับผมอันนี้ใครหลายคนที่เคยเล่นเนี่ยก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะแล้วมันเป็นเกมค่ายเดียวกันด้วยนะครับการทำรูปแบบขับขี่รถออกมาเนี่ยในเรื่องของภูมิภาคที่มันเป็นเกี่ยวกับเมืองแบบนี้นะครับมันให้ความสมจริงแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าขี่รถขี่อะไรพวกนี้บนเขาหรือว่าในเมืองแฟนตาซีอะไรพวกนี้มันจะดูแบบแปลกตาไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ามาขี่ในโลกของความเป็นจริงอย่างเงี้ยครับที่มีรถสัญจรไปมานะครับผมเป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะดูให้ความรู้สึกอินมากกว่านี้นะครับผมซึ่งผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของพวก interface UI อย่างเช่นพวกตัวไมล์รถยนต์หรือว่าการขี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขี่แบบนิดเดียวแล้วจอดนะครับผมคือเมืองมันจะเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเราจะขี่ไปทางไหนก็ได้แล้วก็มีถนนหนทางตลอดเลยนะถึงแม้ว่าจะขับรถชนไปบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องการแต่งรถด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ตัวเกมนี้เนี่ยก็ชูโรงไว้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งการแต่งรถเนี่ยสามารถแต่งได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินหรือว่าไปเติม GACHA มาเพิ่มนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับผมรูปแบบการแต่งรถเนี่ยก็จะมีทั้งกระจังหน้ากระจกล้อลูกสูบหรืออะไรต่างๆนะครับมีครบทุกอย่างในรถเลยนะครับผมสามารถปรับแต่งได้รวมถึงกระทั่งสีรถด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆลวดลายของรถด้วยนะครับสามารถปรับแต่งได้หมดเลยเอาเท่าที่เรามีนะถ้าเกิดว่าใครมีไม่เยอะเนี่ยก็จะแต่งได้น้อยนะครับแล้วก็จะต้องใช้เงินในการแต่งด้วยนะแต่ไม่ใช่เงินจริงนะครับเป็นเงินในเกมเนี่ยแต่ถือว่าเสียเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับในเรื่องของการแต่งรถนะ ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ เกมก็จะพาเราไปดูในส่วนของรูปแบบบ้านนะครับ เราสามารถซื้อบ้านได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอาไว้แบบว่าคลายเครียดนะครับ หลังจากที่เราแบบไปตีบอสไปสู้กับมอนอะไรพวกนี้เบื่อๆแล้ว เราก็ไปผจญโชคกับบ้านบ้างนะครับผม เข้าไปดูบ้านไปแต่งบ้านอะไรพวกนี้ แล้วก็ในเรื่องของบ้านเนี่ยเราก็ยังสามารถ interact กับทุกส่วนในบ้านได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนเอ่ยการเดินเข้าไปดูสระว่ายน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีครบหมดเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลากับมันเยอะมากแค่ไหนนะครับ แต่เชื่อเหอะสำหรับใครหลายๆคนนะก็คงจะไม่ค่อยได้แวะเข้ามาบ้านหรอกครับ มากสุดก็คือถ่ายรูปแค่นั้นแหละ และแน่นอนว่าหลายท่านก็คงจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยมันบินได้หรือเปล่า มันก็จะมีเรื่องของ skill แล้วก็รูปแบบความสามารถของตัวละครเนี่ยที่สามารถใช้งานในเรื่องของการบินได้นะครับ ตัวน้องหัวสีแดงเนี่ยก็จะมีตัวคล้ายๆกระต่ายนะครับ มาสะบัดหูแล้วก็บินไปได้นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยมั้ง เพราะผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันต้องกด skill ก่อนอะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของรูปแบบ skill ตัวละครด้วยนะครับ ให้เราได้เห็นชัดเจนเลยว่าบางตัวเนี่ยก็จะบินได้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ